เกิด รักสร้อย
แต่สร้อยเป็นคนใช้นะ
สร้อยไม่เคยได้ยินหรอ ว่าความรักอ่ะมันไม่มีพรมแดนขวางกั้นจะสูงหรือจะต่ำ คนเรารักกันที่หัวใจ เชื่อใจนะสร้อยนะ
สร้อยขอพิสูจน์ใจคุณก่อนก็แล้วกันนะ
แม่สาวแก้มใส ลูกใคร แม่คุณ เนื้อละมุน แถมยังมีหุ่น น่ามอง บ้านน้อง อยู่ไหน ให้พี่ได้ไป หาน้อง เปิดใจให้จับจอง ช่วยสนองแล้วน้องอย่าหนี
จับจองหัวใจ เร็วไปพี่จ๋า น้องกลัวหนักหนา
ทำไมอ่ะ
ขอน้องดูท่า ดูที เดี๋ยวเมียพี่มา ตอนนี้บอกว่า ไม่มี ได้น้องแล้วจ้องจะหนีเมียพี่มีน้องนี้คงมอง
เชื่อไหมเชื่อไหม ลูกเมียเพียงไม่มี
รักน้องคนนี้ แล้วพี่อย่าหนีจากน้อง
แม่สาวแก้มใส ลูกใคร แม่คุณ เนื้อละมุนแถมยังมีหุ่น น่ามอง บ้านน้องอยู่ไหนให้พี่ได้ไป หาน้อง เปิดใจให้จับจองช่วยสนองนวลน้องอย่าหนี
จับจองหัวใจ เร็วไปพี่จ๋า น้องกลัวหนักหนาขอน้องดูท่าดูทีเดี๋ยวเมียพี่มาตอนนี้บอกว่าไม่มี
มีที่ไหนล่ะ
ได้น้องแล้วจ้องจะหนีเมียพี่มีน้องนี้คงมอง
เชื่อไหมเชื่อไหม ลูกเมียเพียงไม่มี
รักน้องคนนี้ แล้วพี่อย่าหนีจากน้อง
แล้วพี่ไม่หนี จากน้อง
ดูสิ ประสิทธิ์ลูกชายของเราบอกจะมาอยู่แค่อาทิตย์สองอาทิตย์นี่ปาไปจะเข้า3 เดือนแล้วไม่กลับบ้านสักทีหนึ่ง และไม่รู้ว่า
คุณแม่
อ้าวอุตสา
อุตส่าห์ไหว้คุณแม่ด้วยค่ะ
ไหว้พระเถอะจ้านั่งนั่งนั่งก่อน ดูสิ
คุณแม่เป็นยังไงบ้างสบายดีไหมคะ
แม่สบายดีแล้วดูสิอุตสาจะมาหาแม่ทำไมไม่ส่งข่าวให้แม่รู้แม่จะให้คนเอารถไปรับลูก
โอ้ยไม่ต้องเดือดร้อนแล้วค่ะคุณแม่ทำไมคุณประสิทธิ์ไม่กลับสักที
คุณนายครับ คุณนายครับ คุณนายครับ
อะไร เขากำลังมีแขกเนี่ยทำไมเนี่ย
อ้าวแขกแล้วครับผมนึกว่าคนไทย
ก็คนไทยนั่นแหละ อุตสาเมียเจ้าประสิทธิ์ลูกชายฉันเนี่ยสะใภ้ฉันนะเนี่ย
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าใคร
ครับ
ใช้ลูก
คือ อย่างนี้ครับผมอยากให้ไปดูอีสร้อยหน่อยครับ
ทำไมไปดูมันทำไม
อีสร้อยมันไม่รู้เป็นอะไรมันอยู่เฉยๆมันก็อ้วกอ้วก พออ้วกเสร็จเดี๋ยวสำรอก พอสำรอกเสร็จลากออกมาแก้ว
เอ้า แล้ว
แล้วมันชอบกินแต่ของเปรี้ยวๆอะครับ ของเปรี้ยวๆมันชอบมากเลยไม่รู้เป็นไงทองหยิบทองหยอดฝอยทอง มันไม่กินเลยครับ
แล้วมันพูดทำไมล่ะมันเปรี้ยว
บอกให้รู้ครับว่ามันไม่กินมันชอบกินมะยมดอง มะม่วงดอง
เหรอ
มะขามเปียกดอง
มีไงเรามาขามเปียกดองอะ
มะขามเปียกที่อยู่ในจูนะครับตอนนี้มันกินหมดจูเลย
กินหมดจูเลย
มันกำลังจะกินจูเข้าไปอีก
เหรอ
มันบอกจูนี่ดองมะขามไม่นานแล้วจูก็เปรี้ยวเหมือนกัน
โอ้ย จะกินได้ไงล่ะจูแล้วทำไมน้องเป็นอย่างนี้ทำไมไม่พาไปหาหมอล่ะเนี่ยฮะ
มันอายหมอครับมันกลัวหมอดูตูดมัน
บ้าไงล่ะ
ช่วยไปดูหน่อยนะครับ
คุณแม่ใครล่ะคะคนที่ชื่อสร้อย
อ๋อสร้อยอะคนใช้แม่เหมือนกันน้องจะสวยบอกไม่สบายลูก
ครับ
อ๋อไม่สบาย ถ้าอย่างนั้น คุณแม่ลืมแล้วเหรอคะว่าอุตสาห์เป็นนางพยาบาลอุตสาห์ตรวจให้ได้ค่ะ
แม่ไม่ลืมหรอกแต่เห็นหนูมาเหนื่อยๆลูกไม่อยากจะรบกวน
โอ้ยไม่เป็นอะไรมากแล้วค่ะคุณแม่เนาะเดี๋ยวอุตสาห์ไปดูให้
อ่ะในเมื่อ อุตส่าห์เต็มใจก็ไปด้วยกันไปสวย
อ๋อเป็นคุณหมอแล้วครับ
เป็น
เดี๋ยวไปดู
ขอบคุณมาก
หมอลูก
ให้จ้ะ
ครับช่วยไปดูหน่อยครับขอบคุณครับ
ไป
เชิญครับคุณนาย
สร้อย
นาย
เขามาดูอาการเนี่ย เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอกนั่งตามสบายเลย เห็นเจ้าสวยมันไปบอกว่าสร้อยไม่สบาย ก็เลยลงมาดูว่าเป็นยังไงบ้าง มันเป็นยังไง
เออ พอดีว่าสร้อย รู้สึกว่าเวียนหัว คลื่นไส้อาเจียน
เนี่ยเวลามันนั่งอยู่มันทำเงี้ย
แค่นั้นแหละค่ะ
ทำอย่างนั้นก็เวียนนะสิ เนื้อตัวก็ไม่ร้อนนี่มันเป็นยังไงเนี่ย อุตสาห์ลองตรวจให้แม่หน่อยได้ไหมดูซิว่าสร้อยเขาเป็นยังไงแม่ก็งงจัง
เชิญดูอาการหน่อยครับคุณหมา
ได้ค่ะแม่ คุณหมอ
คุณหมอ
ดูซิลูก
สวัสดีจ้ะ ชื่อสร้อยเหรอ
ค่ะ
ฉันชื่อสานะจ๊ะ
ค่ะ
เป็นเมียของพี่ประสิทธิ์ ไหน สร้อยอาการของสร้อยเป็นไงบ้างนะ
คลื่นไส้ อาเจียนแล้วก็เวียนหัวค่ะ
คลื่นไส้อาเจียนเวียนหัว
มาอาเจียนออกมาแทบทุกวันเลย ผมว่าจะเก็บใส่ถ้วยมาอุ่นให้คุณนายกินอยู่แล้ว
นี่จะบ้าอุ่นกินเองเหอะใครก็จะกินน่ะ
ผมไม่ กินเดนโน
ฉันก็ไม่กิน
แล้ว สร้อยเลือดไม่มากี่เดือนแล้วจ๊ะ
3 เดือนแล้วจ้ะ
อ้าว3 เดือนแล้วเหรอ มึงไปส่งดอกเขาเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเขายึดเลือดมึงไปนะ ถึง3 เดือนเขายึดนะถ้าเขายึดไปมึงจะเอาเลือดได้ใช้เนี่ย
เลือดอะไรของมึงเนี่ยไอ้สวยฮะอะไร
อะไรล่ะ
ดาวมาด้วย
ดาวอะไร
เลือด
จะบ้าไงล่ะเลือดที่ไหนแล้วดาวได้อะนี่มันเรื่องของผู้หญิงเขา
เลือดขาดมา3 เดือนแล้วเหรอสร้อย
ค่ะ
ขาดก็ไม่เย็บ
แล้ว
อ้าว
ไม่ปล่อยให้ขาดไว้ทำไม
มึงเย็บอะไรเนี่ยมึงเย็บอะไร
ก็เย็บมันจะได้เอามาใช้ได้ปล่อยให้ขาดไว้ทำไม
เลือดบ้านเย็บได้ ฮะ อยู่เฉยๆเลย
เลือดขาดกับเลือดไม่มาเนี่ยนะมันเป็นอาการของผู้หญิง ไม่ต้องตกใจนะจ๊ะสร้อย อาการที่สร้อยบอกฉันมาเนี่ยนะแล้วตรวจดูจากชีพจรของสร้อยแล้วเนี่ยมันเต้นแรงผิดปกติ ไม่ต้องตกใจหรอกอุตส่าห์ดีใจด้วยนะ
เป็นยังไงลูก
สร้อยกำลังตั้งท้องได้3 เดือนแล้วจ้ะ
อีซ้าย
ดีใจด้วย
อีซ้ายมึงท้องอีซ้าย
อุตส่าห์ได้อยากท้อง ไม่เห็นท้องสักทีเลยอะสร้อยอะกำลังท้องนะคะคุณแม่
สาแน่ใจเหรอลูก
แน่ใจสิคะ
เป็นไปได้ยังไงน้องผมไม่มีผัวนะ
อาการแบบนี้
ยังไม่มีผัวเลยนะลูก
ครับ
ไม่มีผัว
สร้อยมันยังไม่มีผัวเลย
จะท้องได้ยังไงไม่มีผัว อะไรก็ไม่มีมาตรวจไม่มีอะไรมาแย่มาอะไรมาถึงมาจับ ท้องหมอตอแหลหรือเปล่า
เฮ้ย
ก็น้องผมยังไม่มีผัวนะครับ
นี่ เฮ้ยบ้ามึงถือได้ยังไงมาด่าลูกสะใภ้กูตอแหลเนี่ยฮะ
น้องผมไม่มีผัวจะท้องได้ยังไง
ท้องจริงๆนะคะคุณแม่
สร้อย สร้อยรักฉันหรือเปล่า
รักค่ะคุณนาย
ฉันก็รักสร้อยเหมือนลูกสาวคนหนึ่งเหมือนกันสร้อยบอกกับฉันมาเถอะนะ ว่าใครเป็นผัวของสร้อยแล้วก็เป็นพ่อของเด็กในท้อง ฉันจะได้จัดงานแต่งงานให้ไม่ต้องอายคนชาวบ้านแถวนี้ยังไงล่ะสร้อยบอกฉันมาสิ
บอกเขาไปสิสร้อย
สร้อยบอกคุณนายไม่ได้ค่ะ
ทำไมถึงบอกไม่ได้ ฮะ
สร้อยบอกคุณนายไม่ได้จริงๆ
มึงเป็นยังไงเนี่ยไอ้สร้อยฮะ คำก็บอกไม่ได้สองคำก็บอกไม่ได้
คุณแม่ คุณแม่ใจเย็นกันค่ะอย่าไปทำอะไรสร้อยเลยเดี๋ยวสร้อยเป็นอะไรไป เด็กตายเข้าคุณแม่บาปนะคะ
แม่รู้อุสาว่าแม่ทำอะไร สร้อยเป็นเด็กของแม่ในบ้านสร้อยมันท้องโดยที่หาผัวไม่ได้แม่จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน มึงพูดมาสิว่าใครเป็นผัวมึงมึงบอกกูคำเดียวเท่านั้นใคร
คุณนาย
เด็กในท้องคุณนาย
สร้อยกลัวแล้ว
มันไส้ กูอยู่ตีไปแล้ว
เจ็บอ่ะ
นี่ความรู้สึกช้าจริง พูดมาคำเดียวเท่านั้น ว่าใครเป็นผัวของมึงแค่นี้มึงพูดไม่ได้เหรอฮะ
สร้อยบอกไม่ได้ค่ะ
ดูสิคำก็บอกไม่ได้สองคำก็บอกไม่ได้
โอ้ยโอ้ย
แม่
มันไส้จริงเฮ้ย จะยังไงกับมึงเนี่ย
มึงไม่บอกอะไรจอย
คุณแม
พูดดีก็แล้วพูดร้ายก็แล้ว
่ คุณแม่
ใครทำอะไรมึง
เสียงอะไรให้ลืมไปหมดเลย
อ้าว
โอ้ย
คุณประสิทธิ์คะ
ดูคำหัวมาเชียร์
อ้าว
เน่เน่เน่ ต่อยเลยนะ เกาะแข้งเกาะขาลูกกูเนี่ยหมายความว่ายังไง
หายไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวก็ตี นี่ไง
คุณแม่ ใจเย็นไว้ก่อนสิเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ย
อ๋อเกิดเรื่องอะไรขึ้น คนใช้ในบ้านท้องหาผัวไม่ได้นะสิ
สร้อยท้อง
ใช่
ประสิทธิ์ไม่รู้เรื่องนะคุณแม่
อ้าว
นี่
แล้วคุณร้อนตัวทำไมอะคะ
แล้วแม่พูดเหรอฮะว่าประสิทธิ์เป็นผัวของมันนะแม่พูดไหมลูก ฮะ
ครับไม่ได้พูด
ถ้าไม่ใช่ไม่ได้ทำก็อยู่เฉยๆเดี๋ยวแม่จัดการเอง
ครับคุณแม่
พูดดีกันแล้วพูดร้ายกันแล้วตียังไงมึงก็ไม่บอก ก็ได้ ในเมื่อทำดีมึงไม่ได้ดีกูก็อยากจะรู้ ว่าเด็กที่อยู่ในท้องหน้าตามันจะเหมือนใคร กูจะพาเด็กมาดูซิว่าหน้าเหมือนใครมึงอย่าอยู่เลยใส่
แสน
ถอยไปเลยแม่
ตายแล้ว
ขวามือปับจับมีดปุบอย่าเพิ่งสรุป ขอร้อง สงสารไม่น้อยสร้อยน้องนี่นะน้ำตาน้องผัวนาย
ไอ้แสนอย่าซา ขี้ข้าอย่าเสือก อย่าคิดมาเกือกยุ่งเกี่ยว คนมีปมด้อย นางสร้อยคนเดียว อย่าคิดมาเกี่ยวก้าวกาย
คนทราบปมด้อย พลอยสะดุ้ง นี่เจ้าแส นมายุ่งไรด้วย รู้ถึงอุตสาห์ข้าคงสวย ยืนเหมือนคนป่วยจอดป้าย ต้องเดินคอเอียง ส่งเสียงกระแอม อย่าทำหน้าแหลม อวดรู้ เมียข้านั้นหึง ถ้าถึงหู เอ็งคงหาที่อยู่โยกย้าย
คนที่สุดเศร้าคือเจ้าสร้อย ต้องนั่งหน้ามอยหมนมอง คุณประสิทธิ์ เขามีเจ้าของ ปล่อยตัวสำรองโชคร้าย
โอ้ย
สงสารสร้อยสาวผมจะกล่าวปาใส ผมรู้ ว่าใครผัวสร้อย
มึงรู้เหรอ
แสน ครับคุณนาย
ถ้ารู้ก็ช่วยบอกเอาคุณนายสมศรีหน่อยว่าใครเป็นผัวของมัน
บอกกับคุณนายฟังเอาไว้สักหน่อยผมจะกล่าวน้ำถ้อยตอนท้าย ผัวสร้อยเนื้อเนียนที่โดนเคียนไม่นับ
ใคร
คือผม เองครับคุณนาย
เฮ้ยไอ้แสน
แม่ใจเย็นไว้ก่อนสิครับ
ทุเรศที่สุด ชั่วช้า กูนึกไม่ถึงเลย
แม่ไปก่อน
ว่าจะเป็นมึงไอ้แสน กูเลี้ยงมึงมาตั้งแต่เล็กยันโต กูอยากจะรู้นะเนี่ยเหรอสิ่งตอบแทนที่กูได้รับจากมึงไอ้แสน ทำไมล่ะ มึงรักกันชอบกันมึงบอกคุณนายสมศรีสักคำสิ กูจะได้จัดงานผูกข้อไม้ข้อมือให้ผีเห็นคนเห็นมึงจะได้ไม่ต้องอับอายชาวบ้านชาวช่องเขา อีสร้อยก็เหมือนกัน เนี่ยแหละนะ ลูกผู้หญิงที่ไม่มีพ่อแม่อบรมสั่งสอน ก็ปล่อยตัวปล่อยใจง่ายแบบนี้แหละนี่จะทำอะไรก็ทำได้ ใครจะทำอะไรก็ทำได้ไม่รักนวลสงวนตัวแม้แต่นิดเดียว ฟังไว้ให้ดี บ้านอีสมศรีหลังนี้มันให้แต่คนดีๆอยู่คนชั่วๆอย่างมึงไอ้สวยไอ้แสนและไอ้สร้อยเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าและไสหัวออกจากบ้านกูไป
คุณแม่
แล้วไม่ต้องกลับมาให้กูได้เห็นหน้าอีกไป ชาชั่ว ใจเย็นค่ะ สาไปพักกับแม่
กูนึกว่าใค ที่แท้ก็มึงนี่เองไอ้แสน มีมึงคนเดียวที่รู้ว่าอีสร้อยไม่นุ่งกางเกงลิงวันไหน
สกิดเจ้าแสน ถอดแหวนส่ง ฟังเจตจำนง ข้านี้ ไม่ใช่ใจหมา แต่เมียข้านั้นมี น้ำใจ เองดี ใช้ได้ รับแหวนอย่าเฉย แสนเอ๋ยอย่าชิง เก็บไว้ให้ ลูกหญิง หรือชาย ขอให้โชคดีนะ
บอก สร้อยจาง น้องอย่าเสียใจ เมื่อผัว มันหาย หน้านี้ ผัวที่เธอได้ มันไม่ค่อยดี สร้อยน้องเจ้าก็มีผัวใหม่ หาใหม่ก็ได้ ผู้ชายดีๆ เชื่อเถอะ หัวยังมี มากมาย
ไปอยู่ไม่ได้ไปอยู่ที่อื่นที่อื่นยังไม่ไปไป
ออกจากบ้าน
ยกมือขึ้นไหว ออกแล้วนายมาวิน หน้าใส ใจรักศิล นุ่มโสด วันนี้มาเล่นมารวมกับบริษัทรถ มาเล่นมารวมกับบริษัทรถ ก็หวังเพื่อจะรุ่งโรจน์มากล้น ก็จากพิจิตรที่เคยพึ่งแล้วมาถึงลาดพร้าวก็เริ่มดำเนินเรื่องราวไม่ต้องพัก ก็ขาดเงินเรียนหนังสือในเรื่องผมชื่อสมศักดิ์ สมศักดิ์นี่ก็มักมองมน พ่อผมชื่อแสน ขาดแคลนทรัพย์ แม่ผม นะครับชื่อซอย เพราะความขาดแคลน พอแสนต้องคอย ลำบากละไม่น้อยกวาดถนน ก็ถึงจะขัดสน
หลาน โตแล้ว
ก็ต้องทนอุตส่าห์หากิน ตามประสาคนซื้อ มีจุดประสงค์พ่อส่งให้เรียนหนังสือหากินลำบากแต่ละมือ ไม่สน ขาดคนส่งเสริม เป็นหนี้ค่าเทอม ก็ต้องทน
ร้องไห้อีกแล้วจะร้องไห้อะไรนักหนา ฮะสมศักดิ์
สมศักดิ์ไหว้ลุงด้วยค่ะ
ไหวลิงเหอะ
ลุง
ลุงเหอะ
ลุง